พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิ ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์รุ่นใหม่เข้าสู่ตลาดโลกนั่นก็คือ Ninja 650 และ Z650 ปี 2020 ซึ่งคาดว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน ICMA Show 2019 ระหว่างวันที่ 5 ถึง 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2562 ที่จะมาถึง หลังจากที่ผมได้มีการรายงานข่าวให้คุณผู้ชมได้ทราบกันไปแล้วว่า Ninja 650 และ Z650 จะมีการปรับโฉมใหม่ในปี 2020 และอาจจะมีการปรับเครื่องยนต์จาก 2 สูบเรียงเป็น 4 สูบเรียงเพื่อออกมาต่อสู้กับ Honda CBR 650R และ CB 650R ที่ขณะนี้มีกระแสนิยมเกิดขึ้นมากมายทั้งในเมืองไทยของเราและในยุโรป ซึ่งก็ปรากฏว่ามีเสียงตอบรับจากแฟนๆคาวาซากิกันหลายคนอยากให้มีการเปลี่ยนเครื่องยนต์เป็น 4 สูบเรียงเพื่อออกมาต่อสู้กับ Honda แต่ว่าอีกหลายคนนะครับบ่นกันเข้ามา ไม่อยากให้คาวาซากินั้นเดินตามเกม Honda อยากให้คงเครื่องยนต์ 2 สูบเรียงเอาไว้เหมือนเดิมเพราะว่าถ้าไปตามเกม Honda แล้วอาจจะเสียเปรียบได้ และหลายคนยังชื่นชอบแรงบิดของ2สูบเรียงที่พลังอัตราเร่งที่รุนแรงในช่วงต้นช่วงกลาง อยากให้คาวาซากินั้นมีการปรับโฉมเพียงอย่างเดียวเครื่องยนต์ยังคงเดิมเอาไว้2สูบเรียงอย่างที่ก็เป็นมา ก็มีคำถามว่าถ้าหากคาวาซากินั้นยังคงเครื่องยนต์2สูบเรียงเอาไว้เหมือนเดิม 650 ซีซี เป็นการปรับโฉมอย่างเดียวคุณผู้ชมคิดว่าจะสามารถต่อสู้กับ Honda ได้หรือไม่ หากจะเปรียบเทียบกับ Yamaha MT-07 เครื่องยนต์2สูบเรียงเหมือนกันแต่ว่ามีขนาดเครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่าถึง 700 ซีซี ให้พลังแรงม้าที่สูงกว่าถึง 73 แรงม้าที่ 9,000 รอบต่อนาทีมากกว่า Z650 และ Ninja 650 ถึง 5 แรงม้าด้วยกัน ถ้าเปรียบเทียบกับ Suzuki SV 650 ที่มีเครื่องยนต์ 2 สูบ V 645 ซีซี ให้พลังแรงม้าสูงสุด 76.1 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาทีก็จะเห็นว่าแรงม้านั้นมากกว่า Ninja 650 หรือ Z650 ถึง 8 ตัวด้วยกัน ดังนั้นก็จะเห็นว่า Yamaha MT-07 และ Suzuki SV 650 นั้นต่างก็มีพลังแรงม้าที่สูงกว่า Kawasaki ทั้งสองรุ่น แรงบิด Yamaha ก็ทำได้มากกว่า ขณะที่แรงบิดของซูซูกินั้นสูสีกับคาวาซากิครับ ความจริงแล้วถ้าหากว่าคาวาซากินั้นยังคงนโยบายเครื่องยนต์2สูบเรียงเอาไว้เหมือนเดิม ไม่ต้องการเปลี่ยนเครื่องยนต์เป็น4สูบเรียงตามเกม Honda ทางออกเรื่องนี้มีอยู่เพียงแค่ข้อเดียวก็คือ ต้องเพิ่ม CC เข้าไปจาก Ninja 650 Z650 จะเปลี่ยนเป็น Ninja 700 หรือว่า Z 700 หรือว่าถ้าปรับให้ขึ้นไปเลยถึง 750 cc ก็จะกลายเป็น Ninja 750 Z 750 2สูบเรียงเหมือนเดิม แต่มีพลังแรงม้าแรงบิดที่เพิ่มมากขึ้น อย่างน้อยก็ถือว่า อย่างน้อยๆควรมีแรงม้าที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม 4-8 แรงม้า แรงบิดที่เพิ่มมากขึ้น อีกเล็กน้อยก็คงจะดี เป็นการชดเชยแรงม้าที่จะสูญเสียไปในการปรับเครื่องยนต์ให้ผ่านค่ายูโรไฟ คุณผู้ชมคิดง่ายๆอย่างนี้ครับว่า ถ้าคาวาซากินั้นยังคงเครื่องยนต์เหมือนเดิม 650 ซีซี และมีการปรับค่าไอเสียให้ผ่านยูโรไฟในปีหน้า แรงม้าจะหายไปอีกอย่างน้อย 4 ตัว เหมือนเช่นที่ครั้งก่อน Ninja 650 Z650 ทำค่าไอเสียให้ผ่านยูโร 4 แรงม้าหายไป 4 ตัว ดังนั้นครั้งนี้อีก 4 ตัวต้องหายไป วิธีการแก้ไขก็คือ ชดเชยด้วยการเพิ่ม CC เข้าไปครับ เป็น 700 cc 750 เต็มที่เลยก็คือ 800 cc ก็อยู่ที่ว่านะครับแนวคิดของทางคาวาซากินั้นจะใช้วิธีการปรับ CC เพิ่มขึ้น หรือจะเป็นการเปลี่ยนเครื่องยนต์จาก 2 สูบเรียงเป็น 4 สูบเรียง ซึ่งขณะนี้ผมมองว่าเป็นได้ทั้งสองทาง อย่างไรก็ตาม ถ้าหากว่า Ninja 650 และ Z650 ปี 2020 มีการปรับโฉมใหม่เพียงอย่างเดียว โดยที่เครื่องยนต์นั้นยังคงเหมือนเดิม 2 สูบเรียง 650 ซีซี ผมบอกเลยครับว่าคาวาซากินั้นขายไม่ได้ในเมืองไทยอย่างแน่นอน เพราะว่าที่ผ่านมานั้น Ninja 650 ก็ขายแทบไม่ได้อยู่แล้ว อย่างน้อยสุดต้องมีการปรับเพิ่ม ซีซี ขึ้นไป 2 สูบเรียงเหมือนเดิม แต่ว่าเป็น 700 ซีซี หรือ 750 หรือเต็มที่เลยก็คือ 800 ซีซี ครับ รับรองว่ากระแสอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้ เรื่องราวการเปลี่ยนโฉม ปรับเครื่องยนต์ของ Ninja 650 และ Z650 ปี 2020 จะเป็นอย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ